A Point โปรแกรมสุด Exclusive ให้สิทธิพิเศษมากมาย ทั้งรับ แลก ลดสำหรับสมาชิกแอมเวย์เท่านั้น A Point คือโปรแกรมสะสมคะแนนรูปแบบใหม่สำหรับสมาชิกแอมเวย์ที่มาแทนโปรแกรม M Plus ตั้งแต่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นไป สะสม A Point ได้ง่ายๆ หลากหลายวิธี วิธีที่ 1 ซื้อสินค้าแอมเวย์ครบทุก 15 บาท รับเลย A Point 1 คะแนน วิธีที่ 2 รับคะแนนคูณ 2 ทันที เมื่อซื้อสินค้าแอมเวย์ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการขาย วิธีที่ 3 สมัครสมาชิกแอมเวย์ใหม่ปั๊บ รับ A Point ไปเลย 300 คะแนน ทุกคะแนนมีอายุ 2 ปี ได้แล้วอย่าลืมใช้กันนะ การใช้คะแนน A Point ก็ง่ายๆ ได้หลากหลายอย่างที่ชอบ ทั้งรับ แลก ลด สิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะใช้คะแนนแลกส่วนลดเงินสด 100 บาท หรือใช้คะแนน A Point แลกรับสิทธิพิเศษที่น่าสนใจหลากหลายรูปแบบ อาทิ คุ้มค่ากับการแลกซื้อผลิตภัณฑ์แอมเวย์ Fit and Firm กับการแลกส่วนลด โปรแกรมวิเคราะห์สุขภาพและความงาม ฟินกับการแลกส่วนลดบริการ Artistry Spa สนุกกับการแลกของพรีเมียม และชิลกับส่วนลดเครื่องดื่มที่ Amway Cafe พร้อมมีสิทธิ์ลุ้นกิจกรรมเซอร์ไพรส์อีกมากมาย และถ้าอยากเช็คคะแนน A Point ผ่านออนไลน์ ก็ทำได้ง่ายๆตามนี้เลย เพียงเข้าหน้าเว็บไซต์ หรือหน้าแอปพลิเคชัน Amway แล้วคลิกที่หน้าโปรไฟล์ ก็สามารถเลื่อนดูสิทธิพิเศษต่างๆ ที่คุณจะได้รับได้ทันที หรืออยากได้รายละเอียดสิทธิพิเศษแบบเต็มๆ ก็เลือกได้หลากหลายช่องทางที่คุณสะดวก A Point จัดหนักไม่อยากให้คุณพลาด รีบสะสมแล้วรีบมารับ แลกลดกันให้จุใจ ทุกคะแนนมีค่ากับสิทธิพิเศษต่างๆสำหรับสมาชิกแอมเวย์เท่านั้น